ค่ะ มาดูนกกัน มื้อนี้เรามาทำบุญแต่เช้าเลย แต่เช้าเลย เอาขนมมาให้นกจ้า เอาขนมมาให้นก ขนมที่เด็กน้อยกินบ่เบิดจ้า เราก็เลยพากันเอามาให้นก มีน้ำพุน้ำจ้า มาเด้อจ้า มาทำบุญนำกัน เอาบุญมาฝาก ขนมมาให้นกจ้า หลายแท้หลายว่าจ้า โตอีหยังนี่ ห่าน แม่นห่านบ่จ้า อู้ ขาวๆอยู่พุ่นแม่นหงส์บ่ มันคือบ่มากินนำหมู่ โยนไปไกลๆแน่ เออ เอามาให้คู่สองผัวเมียนี่เนี่ย พอมึงโยนให้มันทั่วกัน เออ โยนพี่ ซุมนี้บ่ได้กิน เนี่ย เออ นี่บ่เข้าไปนำหมู่ เบิ่งจ้ะ หลายคักหลายแน่ คุณจ้า หงส์ขาว หงส์ขาวหรือห่านขาวจ้า พุ่นน่ะ สามโตงามงาม หงส์ขาวหรือห่านขาวบุเด้อ เอาหมดแล้วหวา คือเบิดไวแท้ คือถุงบักใหญ่ บ่อิ่มซ้ำ น้ำพุพร้อมจ้ะ ชมแม่น้ำ ชมตึกพุ่นน่ะจ้ะ สวยงาม แต่เช้าเลยเด้อจ้า มื้อนี้อากาศดี บ่ฮ้อนจ้า อากาศเย็นสดชื่นมากเลย
เบิดละ เบิดละยางลงไปละ
เบิดละย่างหนีจ้ะ ตอนแรกเห็นเฮาอัน จับถุงขนมเพิ่นก็ย่างขึ้นมาหา พอขนมเบิดแล้วเพิ่นก็ย่างลงน้ำเพิ่นคือเก่าไปกินน้ำเบิ่งจ้ะ พากันไปกินน้ำ น่ารักตามธรรมชาติเพิ่นนั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก็น่ารักตามอันนั้น นกตามเป็ดนี่ล่ะจ้ะ เนาะจ้ะเนาะหลายคักหลายแน่อ้าวฝนคือทรงยิบๆลงจ้ามื้อนี้ มื้อนี้คือทรงมีฝนหรือใด น้ำผุอายน้ำบ่ มาทำบุญกันแต่เช้าเลย